สบายดีมือน,นี้ยผลิตมาตำละตำมีเน,น้ะพี่นนาะลาลาเนี่ยอื่นละปวดใดเนาะเขาเขามาลาตำมีคือสีไาาอดไาาอ่พี่นนองมีกระซั่มหัเนาะอเนี้ยบ๊ซู่บ๊วหงเรากากินน้ามือนี่ยมีไว้ไว้มันก็สีใดตำใหม่พี่นนอะเป็นเสียเนาะมือเนี่ยบ่ซู่เป็นคนแก่แล้วพี่นนอะบ๊ววกีตำเองพี่นาะหายบ๊ซูเนาะหายบาซูตมแล้วก็ บาบานบาบานตามมาหนีเบาบานเจ้าน่ะตอนนี้ก็ได้เวลาเอามีลุ่มแล้วจีนอ่ะหนามก็เดือดแล้วละละเนี่ยอื่นละบ่ได้พี่น้องละมีก็สิได้เยอะมื้อนี้ยสามหอเนาะมีเฮาเอหอวงต่ำสิเฮ็ดแบบซื้อชี้มือเลยพี่น้อ่ะบางทีก็ใส่จักอันซิปไปหมากเนาะมาจักแซี่ยวเป็นลาเนาะ าลาตาม,มีนอกวันนี้เฮาวันนี้าากันลาตามีะมันจากมันจากได้ลายพี่เนาะลานอื่นลาบอได้ลาตาม,มีได้ลายอยู่พี่เนาะคจะเสียดีพี่เนาะเอา้มเฮะอร่อยอู้อู้มีอู้ว้ายนี่อ่ะมีหอมีหอว้าว้หมูสับตำอาพีกน่อ เวลาทำอะกวตอนนี้เอาใส่จะาหมาบาบานอาจะหมาเกินหมาเขกินมาเนาะแม่นแล้วชิบหมาเนาะชิหมานเนาะชิหมาก็ได้หมาเนาะอ็หมานี่ตาหมาีแบบยาจับอมรังนั่แหละโอ้ยชิบหมาก็ได้กินหด้ินด้กิน้วเนาะาก็้ดก็้ มมีเวทใครอีกก็ได้แรงมันแดงนะผิดอันนี้เนาะั้กะสีตําจสกโคกนะมันก็มีสามนะนอนพีเนาะต่าเออมีแต่โคกแต่ต่ำเมอันนี้กะมีมีกะเลื่อมทุกนะไรต่มของหน้าออกเพื่อว่าุกได้ละตักกระเวยตักกระเวยได้จ่อใส่กร เดอเอาเอาเอาดีไปนนี้เนาะสี่ขากัมีอย <Yeah>. ู <hatten> like ่สองคนเนาะบะุบกะุบเากบบิบมเลนาืุมอร่อยแล้วนี้นนองอร่อยกะชุบไป็ีไหยเนาะพี่เนาะตอนนี้ก็ได้ถึงเวลาท่าวเนาะ ถ้าออกเจหล้วยำม่พอพี่เนาะสูบบวงเอาปลาสูบบวเอาปลาล่ะนะบอปลาท้องไซรล่ะพักพักเขาบบุ้มี่ไลยนะพี่เนาะบุ้มีพักเพียงมพักบุนะพี่เนาะไม่แต่พักกะลากับ่อมพี่นาะช่ไีมกะเสี่ยวนะบอบบอวกเอปลาท้องไ้าัล่ะตอนนี้ลาตามีเมือนพี่เนาะ Bella sợ là anh em bidon bun lắm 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 Lên theo lắm lái lắm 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 ตอนนี้ก็เดืยดแล้วะพี่น้องบอ่อซุก,กนาะเป็นคนขางนะบอ่อสุกใช่ละอันขางเพื่อสีต้มพักนาะมีฮาซุกละอีกะก็เล่งสอยพักลงนะได้เวลาแล้วเาเดียแลยนะ้วมันเดือดแล้วนะัมันเดือดเลยนะมันตึงวัวำเพี่อ่าน้นยนะราะมันขายขาอยู่นะขายของขา

าา้พี่น้องพักควมรายเนาะเต็มเต็มเต็มเพี้ยเต็มหมอเลยพี่นนาะแซ่บซ่้อา่อยตอนนี้พักเขากรเริมชุกเลยพี่น้อะแต่เวลาชิ่มเนาะตอนนี้อร่อยชิ่นะพี่น้องบางทายไม่ชิ่มกนตอนนี้มันกะอันนี้เนาะพี่น้องชุกเลยพี่เนาะขจะซีไบาว ซีมือบวบวกสิเสียป่านไหนก็ไม่้องไม่ต้องเล่นน่าล้องลุกขันนะ,นนะลิงเแต่เวลาต่ำเล่ที่น้องมาลุดนเอาว่าบาวบค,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 ควรจตำค้ายขาสิคล้ายเรื่องขาดพักกับพักกไล่ไม่ต้อพักกันเดียว ว่าห่วงเพจะกินเราบุญว่าห่วงทีโซซีเงินจะกินนะดเท่ากับชิสหมาเาเนาะ สวัสดีพี่น้องป้าจะเป็นมือเกาะหายควันเอาพี่น้องมดต่ำตามมุดด้วยซีน่ะนี่ของพีกีนะตามไม่เห็นหัวกี่กีโลมอลมาเสียจ่บเลยนะปวดรหลยจะเสียมั้สีอยู่แล้วพี่น้อง

ใช่หมดเลีงนะเดี้ ตอนนี้เสีปลาแหลกลงปลาแหลกปลาปเที่ยวหงด้ไทยปลาฮะือางุปลาปลาแหกปลาปลาแดกซื้อมาจัไทยงส่นมา่บวงมาซื้อมาไทยได้ลาวได้อยู่ประเทศลาวได้ปลาแหกเย นำบัวพี่น้องจาหน้าเนาะนสบัวอร่อยระแดกนู่นระเดกป้งนู่นลายลายนวแกมันเจ็เสียบเลหรอยาใส่ร้าเสีบล้าย่นวเสีนวอาตาเห ใส่มันนวัวเออแมนมะหนาวนะมัหนัวก็มีเนาะแยะมาหนาวฮ่าใส่หีบหนึ่งพอแมนแล่วมเลยถ้าใส่ร้ายแหละพี่เนาะไเป็นต่าขออะไรนนบหนึ มาตร้อซฟเลยผมจบัวมาตร์อซฟไลสีอะรสี่ะไรสีอรอยอยู่นะอร่อยอร่อยโอพโหปลแดดมันมีน้องใสปาแดดต่อย lần lượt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  lần đấy với là đấy với là à, lòi đấy đi nào tả không hông hà lòi đấy đi đấy à tả cả bộ mặt này nó đi, đâu đi đâu. không าตาห้องอ่ก re ับะมานนี่ยอะไรเนาะไปทะเลดีเนาวนี่กำลังสิกินเลยนะพี่น้องอ่าแล้อมเพี่อนเกิงมากมาทยนี่ยมันอร่อยที่น้องอร่อยอันจนั้นจังนันแฉ่แก็เป็นกวตาน่เหมือนเฟซก็เดิอขึ้นแล้วเออกัวเตาเฟซแบบมาทยนะแม่น่านเหมือนเฟซพอดีนขงเาไกินดี อือยดเนาะอขี้มากเามากินน้ำแล้วได้กันากรวัลเลยทานหมดไม่ได้พี่นอมากินไหมโอ้ยปลาชุบปลาชุบไปกินแม่ปลาุกแมาินหมาเวลาพก็ชุกขึนขึนไปอยูเทิร์นหัวจนนะมาป้ามีันนี้จอบแกงานปานเลย

ตั้มเบี huh. ้ยไหนตัมมีแล้วเราคือเสบะเสบะได้คบเสบาบอช่อจืดเสบลื่นตาพอแสบเนี่ยเขาเ่าจืดปะเสบเสบคลักบอแมนหายผิวหายผิวเนียนเขาว่านี่ว่าก็เพอเพา ตัวนี้ก็กแล้วนาหน้าตาเป็นแต่แสบแสบแหงแล้วแนันวและนัตัวนั้นิแสบแหงมันได้ตัวผัวกแกระตำแสบเพื่อกันเนาะเปิดทานได้เปิดทานนะฮะตั้งส่วนตั้งส่วนตัหม้อนะกูเ่กีตดตัวตําหมวเดยหันเ่งนเดร่องหัวซาผ่านนั่นเต็มถวย

ม่ไหละเห็นไรเออข้อมอบวกเี่ยงัแล้วกกินดนะก่อนกับค้ายขาน้คลายบาขานมันบาแสเด้ออืมโม่แม่ไหมนะคะแม่ไมอ้ะอืดเบิ้ลโมมโมกมมา like s cool. <S ่าท oh, ่านล้วพี่น้องมายสามีโมกุมึเบิ้ลแล้วร้านกันมังง อร่อยพี่น้องอร่อยหายอมดเอนนี้กันสมดเลยนะอร่อยอร่อยพี่น้องมันได้หายยังไงบ้าง่ปนยังไงรับเรากไอกพันเดี่ยนะ ตามีมาซุกเนี่ยเขี่ยงม่เอาเสี่ยมีมาอาเกี่ยเนี่อาตัวเนียเนี่ยเออป้องมว้ยังไงบ้างต้องวางตัอยู่แล้วเอออนตอนมันพีกัวเบิร์ดแมนวัวแสบพี่น้องแบเพื่อแตกเพื่อนะเละลายแป้งเนี่ยอะซื้อ Bà ô và uống và lạc lõi của bây giờ Sáng chưa hạn tôi hết kín em mẹ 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 mẹ kín em mẹ kín mẹ kín em mẹ kín em mẹ kín em mẹ kín mẹ mẹ kín em mẹ kín em mẹ mẹ kín em เกียร์นะเกียร์นะคลิปนี้ก็ฝากไว้สนีด้เพีนน้องถ้ามกายก็ไล์ก็แร์ก็ตามก็ลิงเตียงเป็นกำลังใจให้ขี่ต่อไปเด้องบอก่วงบปานซาละเนาะพี่น้องบ๊ายบาย